เอามานี่น้ำเหียนข้องของเก่า มานี่เอาเอกลักษณ์ภาคพื้นอีสานเสียงปีเสียงแคนนี่แหละเพนว่าเสียงแคนยังบ่สิ้นเสียงพิณยังบ่สางเสียงดนตรีดังโปงๆดำรงไว้คู่อีสานค่ะมานี่เสียงปีเสียงแคนฝากพ่อฝากแม่ฝากไว้รุ่นซะก่อน โอละนอ เออละว่ากูกูสันโทโกนาคามาโนขัสปูโหตโม คุณภาษีอริยเมตโย แล้วล้วนตะนอผู้โท ล้วนตะนอผู้ทังจงมาปกมาบัง จงมากังจงมาเลื่อมหมอลำ ไว้ โอละนอ พระคุณ เอ๋ย อาช่วงนี้ให้ฟัง ตีนสุดจากอาจารย์หมอแคนสะก่อน จักหน่อยจังฟังกองสุดจากอาจารย์นักดนตรี เจ้าหมอเจ้า หมอแคน และแม่นมาเด้อนายแม่นมาเด้อนายสาธุเด้อจังว่าเมื่อสิบนิ้วสิบนิ้วพนมเอาก่อนก่อนกาวเมื่อสิบนิ้วพนมเอาก่อนก่อนกาวยกเมื่อขึ้นใส่กาววันไหวก็ลำไหวสุกามออกปองของดีคุณภาษีเทวาโมเทวดาพรมจอมถ้ำเจ้าญาคู่ญาท่าจงบนบ้านผู้ขาให้ลำลงวันแห้งอะลำซอแจ้งแห่คนโหโหตามลำซอแจ้งแห่คนโหโหตามให้คนหอมคนหากาซอเสียห้อยหอยองการล่ำลองทำน้องให้ของยาได้มีวันของล่ำลองเลื่อนคนดังจนจนอากองทัวพื้นดินเหตุแต่ยินเสียงไก่ละสัมป่านเสียงฟ้าสัทธาจางพอใจบ่มวนสัทธาจางพอใจบ่มวนมวนผู้บ่าวสำน้อยตาขังเบิ่งนางอาบ่าวพอห่างให้เจ้าคิดติดใจกาไปนอนลงไหลเข็ดน้ำมาเสียงนองคนสอส่องให้น้ำนางยาห่างคนสอส่องให้น้ำนางยาห่างเพียงตาไปว่าจางงานแม่นสุวรรณกราบทุกชะเนมาซอยนางลำกราบทุกชะเนมาซอยนางลำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งพวกละสู่อันนี้มาตุ่มพมเหลือที่ เหลือที่ท้อละนี่เจ้าที่นางเขาเอาเธอนี่นางเขาเอาเธอนี่บลำรอพองใส สาธุคุณบอกคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้กายกเสเก่าเท่าเสือเอาไว้สาธุนี่แหละพระนาผู้ใดหลบหลังคุณครูบาอาจารย์ผู้ใดหลบหลังคุณพ่อคุณแม่ผู้นั้นสิเจริญไปบ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วมื่อนี้โอ้ยลิ้นกับพันกันเดี๋ยวว่าหอดซื่อๆจักเป่าไปใส่เพราะฉะนั้นแล้วมื่อนี้กับคุณพ่อคุณแม่คุณอาจารย์สุดใจคุณพ่อสุดใจคุณแม่รัตนาศรีเมืองผู้ขาจำนาภาดาดาทองยกเสเก่าเท่าเสือหัวเอาไว้สาธุ หมอแค้นกระน้ำดีเนาะ อามาฮอดแล้วมานี่ค่ะผมอย่างเสียมาฝากมาตอนพี่น้องบ้านมืนสีใหญ่ค่ะบ้านใกล้ชิดติดกัน บ้านมืนสีใหญ่ เป็นหยัง เอออย่าหลงเนี่ยอย่าเพี้ยนเนี่ยบ้านมืนสีใหญ่กับบ้าน <laughs> บ้านใกล้ชิดติดกันค่ะมานี่ผมไม่อย่างสิมาฝากมาตอนเด้อแม่เด้อนอกจากเสียแถมพรโอ้ยใช่กับคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานพี่น้องบ้านเฮาเมื่อนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาเงินให้ไหลมาเป็นกองเด้อละพอเด้อ ปรารถนาทองให้ไหลมาเป็นสัง ให้นั่งกินเด้อนั่งใส่ อย่ามีแห่งเจ้าเหี่ยวบาง พอเจ้าภาพเอ้ยแม่เจ้าภาพเอ้ยสนุกกินสนุกสร้างเป็นคุณนางเอองค์มีข้าทงชานาพลาเจ้าสุดีพันหลานแจ่มนาภาดีเดมาลำฟอนสิแถมพรพันยอทรง สาธุเด้ออายุพออายุแม่ให้ได้รอยเยินมันยาสิมวยมีงัวควายหมูมาพลามีปีสิบลูกให้ได้ผูกอ่างล้นหน้าแหน่งตารางผล มีผู้นนมีผู้ซ่อนกำมาก่อนใส่ส่วนบริวารทั้งปวงมีข่อยขามาใส่ มีไว้เจ้าซอยตีนถึงยามกินมีผู้มาวีป้อนถึงยามนอนมีผู้มาวี แกง แต่งให้กินให้ใส่ อย่ามีใด ว่าทุกข์จน เด้อพอเด้อ นอ นอ โอ้ยนอ ค่ะสำหรับวันนี้ลูกหลานถือโอกาสอวยโชคอวยเช่คุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะพี่น้องบ้านเฮาสู้ผู้สู่คนค่ะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อแบนมือมาให้ได้แก้วมานี่โฉดโพดให้อย่าได้มีม่านให้อย่ามาเบียดค่ะมีความสุขตลอดปีตลอดไปค่ะวันนี้โดยเฉพาะเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะขอมีความสุขหลายๆถือเมเท่ายอดทองกระบองยอดเพชรค่ะมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองมีลูกซ้ำทีมนักฟุตบอลผุนเด้อ เอาบ้านนี้หมอแค้นเฮาเดินก่อนจังหน่อยบอกบ้านอยู่โอนอนบ้านพ่อบ้านแม่บ้านฟังใสแห่บ้านแพใสเบือบ้านเพื่อพ่ออ้อมบ้านต้อมผาขีบ้านผู้เพิ่นมีลูกมีผัวสีกะใส่แจ่มนภานี่มีลูกมีผัวแล้วไปบอกพี่บอกน้องพี่น้องบ้านเฮาเป็นกอหลอกกะลำเดินก่อนอีกจักก่อนหนึ่งหมอแค้นเฮาบ้านนี้ นี่ละเนาะแม่เพิ่นว่าสมัยแต่พอแต่แม่แค้นดวงเดียวล่ำสอดแจ้งเมื่อนี้ได้มีโอกาสเอาเสียงแค้นเสียงปีเสียงล่ำมาฝากมาตอนวัยรุ่นบ้านเฮามานี่ รุ่นใดวัติรุ่นห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนี่ละ อ่ะจัดเป็นสติงผู้เฒ่าซะก่อนหมอแค้นเฮาบ้านนี่ และแม่นว่าเด้อนายแม่นว่าเด้อนายขัดฟังเด้อเจ้าเท่าพอทั้งหลายฟังเด้อเจ้าเท่าพอทั้งหลายทางกูตาคุณยายนางฟังลำสิงความจริงนั่นสมัยมันแปรเปลี่ยนเดิมมันเวียนคู่มือบ่คือกี่ตารางนะคิดบางตังหลักข้าวแต่โบราณพวกคนลุงคนหน้านี่ยายายแล้วเบาสั่งความเข้าก็เป็นไปแหละบอนหมอลำก่อนแต่กี่ว่าลำท่าดาขันอาแต่ยุคนั้นอาขันแข่งจริงจังคันผู้ใดเอกให้ฟังอาโถบทวนหวนหูการลำสู่ปาติพันกาเก่งการลำสู่ปาติพันกาเก่งคันผู้ใดบ่เลงอภัยเพสมาเดี๋ยวนี้นะมาไม่เสเจ้าแถวอีสานมาเชียร์ส่งเสริมลำสิงยิ่งเช่พร้อมพากันมากมวนชวนกันลุกคือเต้นเอ้ยมาผ่อนเสลำงามค่ะมาฟังลำยุคใหม่ งามค่ะมาฟังลำยุคใหม่ใส่สุขหัวใจละยุคใหม่สุขสาร มาสีละมาสิงด้วยกันมาสีละมาสิงด้วยกันลำสิงแสนมานาสร้างสรรค์เรื่องมาเบิ่งละมาทายอีโน มาเบิ่งมาทายอีโนยาแต่นุกเขาครูดูแล้วถึงใจ ไกลละเข้ามาอีกนิด เอาไกลละเข้ามาอีกนิด ชิดชิดแล้วเข้ามาอีกหน่อย ชิดชิดแล้วเข้ามาอีกหน่อยผู้บ่าวสำน้อยมาคอยซิ่งใส่ลำคำนางร้องเป็นก่อนบอกว่าคำนางร้องเป็นก่อนบอกว่าทางสถาพี่น้องอาเชียไว้เด้อเด้อขอฝากไว้เธอไม่มาเจอยาได้เพอเริ่มนางมันมาหาเยี่ยมเตรียมตัวถ่าขั้นไปหามาแวเตรียมตัวถ่าขั้นไปหามาแวแจมนะพาเสเทไปพุ่นไปทำบ้านโยกามละเขตทินดีน้ำสวัสดคำเด้ออาหาไปยาเมินนาลันขึ้นคือตำบลบ้านอยู่นาลันขึ้นคือตำบลบ้านอยู่บ้านสวัสดบุหาสถาเจ้าเจอเอาบ่ให้เจ้าเอาพ่อแม่สงสัยคันอยากไปยามหน้าต่างไปยามใดอำเภอขึ้นก็คือสี่เมืองใหม่อำเภอขึ้นก็คือสี่เมืองใหม่เมืองอุบลบอกไว้จังหวัดสูงวัย อ่อนซ่อนสาวสมน้อย รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยน้ำหมากสุดแสนน่ารัก รุ่นนี้บ่ยำหมากฝรั่งยำหมากเขี้ยวย่างเดี๋ยวเหล่ายาบ่กินขั้นสีเมาก็เมายาสีแขวเด้อ อย่าใส่หลายเด้อแม่มันสีวิงเด้อ เอามาในยิบยืนเอาก่อนล่ำของคุณแม่ท่องแปนพันบุผามาหลอกมาล่ำสู่พีสู่น้องฟังอยู่ในแผ่นคาเซ็ตเพิ่นบันทึกไว้เดี๋ยวเป็นก่อนล่ำของคุณแม่ท่องแปนมาเมื่อนี้แจ่มนภา ดาราทองมาหลอกมาล่ำสู่พีสู่น้องฟังครบเวอร์ ครบเวอร์ล่ำก่อนเนี่ยฟังลำจากอีนางดองหกอาญะ เอาเด้อขเดือกเด้อขอดเด้อเด้อขอชนะก็ละฟันแอนโซสแนนได้ละแม่นผัดแผ่นอาผัดแผ่นเสียมาเขาใส่แขนตอนที่แทนแขนเป่าลำตัดสองมือนับใส่แขนไล่หน่อยขันหมอแขนข่อยแขนข่อยแขนข่อยสมาธิแทละนี้ผู้สาวผู้เสไปหลงเราเสป่าต่ออีกปึงได้ละแม่นก่อนหน้าก่อนหน้าไอพี่หมอแคนเอาแบบสุดสาแนนแบบลมพัดไผ่ละคะดึงลูกน้อยคะดึงลูกแค่แน่สาบใส่ไปน้ำเป่าแบบหมอกาดำกาดำเนี่ยเป่าแขนเขานั่นเสียงแค้นจันจันเยละลำต่อหมอแค้นนั่งผู้นี่ดีได้สู่ไล่ต่ออีกบังนั่นละแม่นก่อนหน้าก่อนหน้าออกท่าสารคำเฮ็ดจังหวะ งาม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 ใส่แขนไล่น้อยขันไว้มากำถ้ากะแม่ละบ้านสวยว่ากะถึงออกห่วงเงาห่วงทรงใจบัดนี่ได้ออกท่ากันเอาถึงเริ่มเมื่อเริ่มเมาอย่างใดวันนี้เลยมาพี่การตึงอีกจะหน่อยผู้บ้าซ้ำหน่อยมาหลงเดาเสกันอ่ะเชิบเชิบเชิบ กันเติมกันเติมละกันต่อยกันเติมกันเติมละกันต่อยหมอลำหำมอยหมอแคนหำมอย หน้าเวทีก็ฮีมอย ก่อนล่ำผ้าว่า
ขั้นบ่หมอยก็เสียมาของเด็กหน่อยเท่านั้นแล้ว
บ่หมอยกับสีหีโลนแล้วเนาะ หีมอยหำมอย หีมอยหีมอย หำมอยหำมอย หีมอยได้สามกระเซอตรวจดูเธอเด้อพี่ข้าวไม่เป็นท่าหมอยลายจังเลยคนฟังไม่แต่คนอ้วนอ้วนหมอลำไม่ได้คนในจอยจอยคนฟังไม่แต่คนอ้วนอ้วนหมอลำไม่ได้คนในจอยจอยคนอ้วนคนจอยหีมอยคือกันสาวนางไม่เคยรักใครดวงใจขาดใครเขาจองหัวใจสี่ห้องว่างเปล่าเสมอจะมีใครเพ้อละเมอจับจองของน้องกำลังเต่งตึงสองแก้มกำลังเหี่ยวดีตรงนี้ก็เหี่ยวตรงนั้นก็เหี่ยว เอาของเหี่ยวหมดเลย หน้าเวทีเลย พ่อสาวน่ะโอ้บ่หันได้ตึงบ่ บ่เคยเจ้ามาจองไว้เอบ่เคยเจ้ามาจองไว้ของทั้งในทั้งในทั้งในของทั้งในก็สิมอบให้พี่ให้เหตุฝีเด้อแม่นละก็ได้เอมาแม่ขันยาอยู่เสยนานนั่นนานนในนี่นานั่นนาละนนในนี่นาผู้นาเล่าเคียงบางเอ้ยแล้วผู้นาเล่าเคียงขันบางเอ้ยขันบางเอ้ย ติดตีมาลีตีหยุด ให้หมอแคนไปเศร้ามีแห้งสักกันเหือไหลไข่หยอดยางตายออกระบาดผู้บ้าซ้ำหน่อยคอย
<laughs> เฮ็ดบาปเล่า <laughs> บ่แม่นตะเป่าอย่างเดียวทั้งดูดทั้งเป่าเด้สองมือกุมเต้า
แอวเด้า
แอวก็เด้า
ปากก็ดูด
ปากก็ดูด อันนี้แหละคือหมอแคนน่ะ มาอาจารย์นักก็ตีเฮาว่าที่นี่เขาประจำหน้าที่
ไปไปฟักซะก่อนพ่อใหญ่
อัน <laughs> ที่ตรวจเล่าให้แล้วเขาอัน เอาไปซะมีเหียบมีแห้งซะก่อน
ว่าหยังบ่ได้เด้อจะว่าพ่อใหญ่เด้อ
<laughs> เนี่ยเห็นบอลล่ะเว้าหยังก็เว้าได้จะมาพอใหญ่เด้แล้วสิเครียด